ต้องใช้ขี้ไคลสามส่วนในร่างกายเราหนึ่งขี้ไคลฝ่ามือ
อืม
ต้องถู ถูให้ได้ขี้ไคลตรงฝ่ามือ
อืม
ส่วนที่สองขี้ไคลตรงหัวใจ เราก็ถูขี้ไคลไอ้ตรงหัวใจนี่ให้ได้ขี้ไคลมา
อืม
สามขี้ไคลตรงงามคา
อืม
เราถูเอาขี้ไคลทั้งสามส่วนในร่างกายเรามาแล้วนี่ เอามาผสมต้องเอาไปผสมกับอาหาร
อืม
แต่อาหารนั้นน่ะจะต้องเป็นของที่เกิดจากการตำ
อืม
เช่นแกง ก่อนที่เราจะแกงเราก็ตำเครื่อง
อืม
ตำพริกกระเทียมหอมขิงข่าอะไรผสมตำให้เป็นพริกแกง
อืม
แกงนี่ก็ใช้ได้เพราะก่อนที่เราจะแกงเราก็ต้องเขาก็ตำเครื่อง อยู่แล้ว
อืม
หรือพวกส้มตำน้ำพริก เอาไปใช้ได้
อืม
เอาบางคนว่าฉันไม่ได้ทำอาหาร บ้านฉันมันมีครัวบ้านฉันอยู่คอนโด มันมีครัว เราก็ไปซื้อแกงซื้อน้ำพริก ซื้อส้มตำมาแล้วก็ไปผสม
อืม ใส่ได้ได้เหมือนกัน
จ้า
อื
แต่ผสมนี่ไม่ใช่ผสมเทไปทางตลับนี่นะ
ม ผสมยังไงครับ
ผสมเยอะนี่ ไม่ดี
อืม
บางคนโอ้ อยากให้เขารักมากๆเกิดกิเลสตัวเองไปเทใส่ทางตลับ ไม่ได้ห้ามเด็ดขาด
อืม แล้วต้องใส่ยังไง
เคยเห็นไอ้ช้อนพลาสติกยาวๆที่เขาผสมกาแฟไหม
อืมครับ
ใช้ช้อนนั่นแหละ ตักมาแต่นิดหนึ่ง
อืม
หรือบางคนที่ไม่มีช้อนผสมกาแฟก็ดูแต่หยิบหนึ่งเท่าเล็บมือน่ะ ให้ติดแต่เล็บมือน้อยๆเท่านี้นะ
อ๋อเน้นกินเรื่อยๆบ่อยๆอ๋อ
จ้า ให้กินไปเรื่อยๆ ผสมทีละนิดทีละนิด
ให้มันซึมใช่ไหม
อย่าให้มันซึมซับเข้าไปอยู่ในร่างกาย